ไปในลักษณะของการขังเดี่ยว
ใช่
มันก็เลยเกิดคำถามติดตามมามากมายเลยนะครับรวมไปถึงขั้นตอนการขออภัยโทษด้วยรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะตามต่อในช่วงหน้านะครับเอาว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
ไบโอนอกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีแบบฝากด ดื่มง่าย พกพาสะดวก มี 3 รสให้เลือก รสขิง รสส้ม และรสสับปะรด สั่งซื้อได้ทาง 081 935 9681 085 660 8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee ร้านขายยาหมีบินจังหวัดนครราชสีมา ร้าน TPI รักสุขภาพ และปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขา
สวัสดีค่ะ เจอกับพึ่งอีกครั้งในรายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่พัฒนาอาชีพคนไทยด้วยมาตรฐานสากล โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน พาทุกท่านไปศึกษาเคล็ดลับความสำเร็จ แบรนด์ปิ้งย่างชื่อดังบาร์บีคิวพลาซ่าและร้านอาหารเกาหลีอย่างเลซัน เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วตามพึ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นาทีรัตน์นะคะ เป็น Chief People Officer ของ Food Passion แล้ว Food Passion เป็นธุรกิจอาหารนะคะ พี่ก้อนตัวเขียวๆที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคนต้องรู้จักแน่นอนเลยใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้มีแค่แบรนด์ Barbecue Plaza เท่านั้นนะคะ เรามีศูนย์อบรม Food Passion นะคะ ซึ่งให้การอบรมในหลักสูตรของการบริหารธุรกิจอาหาร รวมถึงการอบรมหลักสูตรผู้สัมผัสอาหารและผู้ประกอบกิจการค่ะ ซึ่งทั้งสองหลักสูตรนี้นะคะ สามารถที่จะนำไปต่อยอดในการปรับเป็นคุณวิชาชีพได้ค่ะ เราเชื่อว่าถ้าพนักงานมีความสุข พนักงานก็จะไปบริการลูกค้าให้มีความสุข ธุรกิจก็จะแข็งแรงนะคะ เราก็จะมีแรงไปดูแลพนักงานต่อไป วงจรนี้เราเรียกว่าวงจรแห่งความสุข ซึ่งเริ่มต้นจากพนักงานมีส่วนสำคัญนะคะ ดังนั้นเราจึงมุ่งเน้นทั้งในเรื่องความสุข พนักงานสามารถที่จะ reskill upskill เราก็เพิ่มในเรื่องของการปรับคุณวุฒินะคะในการให้การศึกษารวมถึงให้ความสำคัญกับความสามารถและความเป็นมืออาชีพในงานของเขาด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรเกียรติเสหานะครับ ผมเป็นนักเรียนของศูนย์การเรียน Food Passion ครับ หลักสูตรที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ จะเป็นหลักสูตรการปฏิบัติงานพนักงานร้านระดับ 3 ครับผมทำให้ผมสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในด้านการบริการต่างๆ ของลูกค้าได้ครับ ภูมิใจครับผมและก็ดีใจด้วยครับ ที่ผมได้รับใบประกาศนียบัตรนี้มาครับทำให้ผมนะครับมีความมั่นใจในการทำงานของผมมากขึ้น ให้เขามีความชื่นชอบต่อในการบริการของผมได้ครับผม
การที่เราได้รับการรับรองคุณวิชาชีพเนี้ยค่ะก็ทำให้ลูกค้าจะสามารถมั่นใจมากขึ้นว่าพนักงานของเราได้รับการรับรองว่าเป็นมืออาชีพ เขาก็จะสามารถไปบริการลูกค้าได้อย่างมั่นใจขึ้น สามารถที่จะปฏิบัติงานได้ตามขั้นตอน ตามมาตรฐานการทำงาน เมื่อเขาสามารถบริการลูกค้าดีขึ้น ลูกค้ากลับมาใช้บริการบ่อยๆ ธุรกิจเราก็จะแข็งแรงและเติบโตแน่นอน
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเคล็ดลับในการพัฒนาองค์กรและธุรกิจให้ยั่งยืน ประโยชน์และโอกาสของระบบคุณวุฒิวิชาชีพ ที่วันนี้ต้องบอกว่าหลาย ๆ องค์กรให้ความสำคัญ ส่วนสัปดาห์หน้ารายการที่นี่มืออาชีพ จะเป็นสายงานอาชีพไหน รอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
โรคกระเพาะอาหาร ท้องอืด จุกเสียด แน่น
แอนตาซินเยล
แสบ